มาติดตามในเรื่องของกิจกรรมที่จะส่งเสริมให้สื่อในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะคะได้รู้เท่าทันสื่อค่ะ โดยองค์กรโคแฟคแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้ร่วมมือกับสื่อท้องถิ่นในจังหวัดยะลา ร่วมรณรงค์ต่อต้านข่าวปลอมในพื้นที่ของจังหวัดยะลา และการสร้างความตระหนักรู้ในเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อค่ะ ที่ Co-working Space Luna Sin จังหวัดยะลา อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ คุณสุพิญญากลางนรงค์ผู้ร่วมก่อตั้งโคแฟคแห่งประเทศไทยค่ะ กล่าวเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการสื่อยุคใหม่กับการมาของ เอ ไอ เราจะต้องรับมืออย่างไร โดยมีเครือข่ายโคแฟคชายแดนใต้พร้อมด้วยสื่อท้องถิ่นในจังหวัดยะลาเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ โดยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ มีผู้สื่อข่าวจากสำนักงาน เอ เอฟ พี นะคะ มาให้ความรู้ในเรื่องของการตรวจสอบข่าวปลอมที่เกิดขึ้นในสื่อโซเชียลมีเดีย ซึ่งมีการแนะนำการใช้ Google Image แล้วก็ Google Map นะคะ ในการตรวจสอบข่าวปลอมและการรับมือการมาของ เอ ไอ ในยุคปัจจุบันค่ะ เพื่อให้สื่อท้องถิ่นในจังหวัดยะลา มีทักษะในการรู้เท่าทันสื่อ สามารถรับมือกับด้านมืดของข้อมูลข่าวสาร ด้วยการมีพื้นที่กลางให้ทุกคนนะคะ ได้มาช่วยกันค้นหาข้อเท็จจริง เพื่อไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นเพียงผู้รู้จริง เพราะบางครั้งข้อเท็จจริงก็อาจเปลี่ยนแปลงไปได้ตามเหตุปัจจัยแล้วก็กาลเวลาค่ะ ซึ่งสำหรับองค์กรโคแฟคแห่งประเทศไทยนะคะ ก็เกิดขึ้นมาด้วยแรงบันดาลใจจากการรวมตัวของภาคประชาสังคมในประเทศไต้หวัน โดยเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ภาคประชาสังคมในประเทศไทยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการแก้ไขปัญหาข่าวลวง นำโดยภาคี แปด องค์กรได้แก่สำนักงานกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส องค์กร เอฟ เอ็น เอฟ ค่ะ องค์การกระจายเสียงและการแพร่สาธารณะแห่งประเทศไทย สภาการสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติค่ะ สมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์ คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะวารสารศาสตร์และสื่อมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนต่อต้านข่าวปลอมข่าวลวงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ พร้อมกับขยายเครือข่ายไปยังภูมิภาคอื่นๆในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ